สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาจัดอันดับละครในช่องของพี่ปอนะคะ ในปี 63 ว่ามีเรื่องอะไรกันบ้างที่น้องๆชอบนะคะ หรือว่าอาจจะไม่ชอบเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยนะคะว่าในปี 63 มีละครอะไรติดมาบ้าง จริงๆพี่ปอทำเยอะมากเลยนะ แต่เอามาแค่นี้พอนะคะ อันดับหนึ่งนั่นก็คือละครเรตติ้งดีแห่งปีของพี่ปอเลยนะคะ ยกให้เรื่องนี้เลย คุณป้าใจร้าย เรื่องนี้เลยนะคะ คุณป้าใจร้ายนะคะ มีทั้งหมด 10 ตอน โอ้โห เป็นละครที่ยาวมาก ตั้งแต่มีละครสั้นกันมาเรื่องนี้คือน่าจะยาวที่สุด ใช่ไหม <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่น่าจะยาวที่สุดแหละ เป็นละครที่น้องๆชอบมากขอกันมาทุกวันว่าอยากให้มีตอนต่อไป อยากให้มีตอนต่อไป พี่ปอก็เลยแบบว่า เอ้ยทำให้มันแบบเยอะขึ้นมากขึ้นก็เลยเป็น 10 ตอนแล้วเป็นละครที่วิวดีขึ้นหลักแสนทุกคลิปเลย ก็ขอบคุณน้องๆมากนะคะสำหรับละครเรื่องนี้ และก็มีน้องๆบางคนบอกว่าพี่ปออยากให้ทำภาค 2 มากเลย ถ้าใครชอบเรื่องนี้อยากให้ทำภาค 2 ก็ลองเม้นกันได้นะคะ เผื่อปีนี้พี่ปอว่าง ก็จะทำเป็นภาค 2 ตอนต้นอ้อคือแบบโตขึ้นไปแล้ว หรือย้ายไปอยู่บ้านคนอื่น หรือว่าใครมาอยู่กับต้นอ้อก็แล้วแต่นะจ๊ะเรื่องนี้สนุกมากเลยจริงๆนะจ๊ะรันทดหดหูหัวใจคือแบบเป็นเด็กที่แบบโอ้โห ไม่มีใครจะเศร้าเท่าต้นอ้อแล้วนะจ๊ะตั้งแต่ทำละครสั้นกันมาโอ้โหต้นอ้อนี่คนนี้ชื่ออะไรอัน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 นี่ก็เหมือนจะดีนะแต่ก็แบบเฮ้ยจะดีไม่ดีจะดีไม่ดีก็แบบโอ้ยเอาใจลำบากมากเลยรอสำหรับเรื่องนี้นะคะพี่ปอยังไม่ได้ทำเต็มเรื่องนะคะใครอยากดูเต็มเรื่องเมนให้พี่ปอด้วยนะคะบอกพี่ปอคะหนูอยากดูเต็มเรื่องมากๆพี่ปอทำให้หนูหน่อยโอเคเดี๋ยวพี่ปอจะได้ไปตัดต่อเต็มเรื่องมาให้ชมกันอีกนะคะทั้งหมด10ตอนกันเลยโอเค และเรื่องต่อไปนั่นก็คือเป็นละครสั้นที่แบบ นี่เลยจ้าละครน่ารักแห่งปีต้องยกให้เรื่องนี้เลยนะคะมีน้องๆบอกว่าเรื่องนี้น่ารักมากอยากให้มีตอนเพิ่มแต่ก็แบบว่าเฮ้ยเอาแค่นี้ก่อนก็แล้วกันละครเรื่องนี้สอนอนี้มีแต่รักนะจ๊ะมีทั้งหมด3ตอนจบเป็นละครกุ๊กกิ๊กน่ารักเบาๆนะจ๊ะไม่แบบว่าเศร้าอะไรมากมายขำๆมาจ้ะ เรื่องนี้นะจ๊ะใครชอบเรื่องนี้บอกพี่ปอด้วยพี่ปอหนูชอบแนวนี้มากเลยไม่ซีเรียสตลกหนูชอบแนวนี้โอเคก็จะได้ทำเพิ่มอีกนะคะในปีหน้านะจ๊ะไม่ปีหน้าเด็กปีนี้โอเคปีนี้ต่อไปละครเรื่องที่3คือเรื่องนี้เลยจ้าเรื่องที่3เป็นละครที่คนขอมากที่สุดแห่งปีก็คือหมายถึงว่าคนขอให้ทำเรื่องนี้เยอะที่สุดเลยนั่นก็คือคุณแม่วัยใสพี่ปอคะทำคุณแม่วัยใสพี่ปอคะทำคุณแม่วัยใสพี่ปอคะทำคุณแม่วัยใสพี่ปอก็ได้ทำมาทั้งหมด3ตอนนะคะนี่คุณแม่วัยใส ฝากติดตามด้วยใครยังไม่ดูตามไปดูกันได้นะจ๊ะ ต่อไปละครแป๊กแห่งปี เป็นละครเรื่องนี้เลยจ้า สะใภ้ฝาแฝดนะจ๊ะทุกคน แป๊กยังไงคือแบบว่าเรตติ้งน้อยมากเลยเรื่องนี้คือแบบว่า แต่พี่ปอก็ทำมาทั้งหมดประมาณ 7 ตอนนะจ๊ะ จริงๆจะขยายไปประมาณสัก 10 ตอนจริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สนุกมากเลยนะ แต่พอทำไปคิดไปแล้วมันก็แบบว่า คือแบบเปลี่ยนแปลงไปตลอดทุกตอนเลยอ่ะจริงๆว่าจะเป็นแบบนี้เดินทางตรงนี้นะ พอทำไปเรื่อยๆอ่ะสลับซ้ายสลับขวาคือแบบ เฮ้ยมันแบบว่าความคิดตั้งแต่เริ่มมันก็เปลี่ยนไปจนกลายมาเป็นเรื่องนี้โอเค เรื่องนี้ก็แป๊กแห่งปีจ้า ต่อไปนะจ๊ะละครเรื่องสั้น ไม่ใช่ละครเรื่องสั้นละครจบสวยแห่งปี เรื่องนี้เลยจ้ายายเอ๋อมาเจอรักยายเอ๋อมาเจอรักเรื่องนี้เป็นละครแบบน่ารักน้องๆบอกว่าชอบมากละครแนวนี้อ่ะพี่ปอก็จัดให้นะจ๊ะเป็นออกแนวแบบว่านางเอกขี้เหร่อะไรเงี้ยจบสวยๆก็คือแบบเฮ้ยตอนจบก็ยังสวยไม่ได้ขี้เหร่ไปทั้งเรื่องอะไรเงี้ย แล้วก็จบแบบว่าไม่หักมุมปกติพี่ปอจะชอบทำละครหักมุมมาก อ่ะแต่เรื่องนี้ขอไว้เรื่องหนึ่งว่าไม่หักมุมก็ได้โอเคจบแบบสวยๆ happy ending นะจ๊ะมีทั้งหมด6 ตอนนะจ๊ะ ใครชอบเรื่องนี้ก็โหวตให้เรื่องนี้ได้นะจ๊ะ ต่อไปนะคะเรื่องต่อไปนั่นก็คือ ละครที่พี่ปอชอบมากที่สุดแห่งปีก็คือเรื่องนี้เองค่ะเราคงรักกันไม่ได้เรื่องนี้เป็น เรื่องแรกๆเลยนะที่แบบว่าทำในปี63แล้วแบบชอบมากอ่ะคือแบบมันน่ารักมากคือแบบเฮ้ยชอบเรื่องนี้จริงๆนะจริงๆเป็นคนที่ชอบเรื่องนี้มากอ่ะจริงๆอยากจะทำให้มันไปประมาณ10 ตอน20 ตอนแหละแต่ดูแล้วก็แบบ เฮ้ยพอดีกว่าอะไรเงี้ยเป็นละครที่แบบ โอ้ชอบอะถ้าพี่ปอเขียนนิยายได้เนี่ยพี่ปอจะคงจะเขียนได้เป็นเล่มเลยชอบมากเรื่องนี้ โอเคใครชอบเหมือนพี่ปอบอกด้วย เรื่องต่อไปนะคะก็เป็นละครที่ปวดหัวที่สุดแห่งปีเลยทีเดียวก็คือเรื่องนี้นั่นเอง รักสลับตัวนะคะคือเป็นละครที่แบบว่าโอ๊ยปวดหัวมากเลยต้องแบบว่าสลับตัวกันเล่นสลับตัวโน้นสลับตัวนี้แล้วมันก็จะแบบว่าเฮ้ย มีโดดๆกันบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ย มีลืมนางเอกมีลืมพระเอกบ้างนี้พี่ปอก็จะเป็น2 part นะจ๊ะเป็นพระเอกแบบมาเฟียแล้วก็เป็นพระเอกแบบว่าแวมไพร์นะจ๊ะเรื่องนี้ก็คือแบบปวดหัวดีมากเลยเรื่องนี้ก็ทำมาทั้งหมดประมาณ7ตอนแต่พี่ปออ่ะอยากจะทำประมาณ10กว่าตอนขึ้นไปมันจะได้แบบว่าเนื้อหาชัดเจนมากขึ้นแต่ก็กลัวน้องๆเบื่อก็เลยตัดจบที่7ตอนนะจ๊ะมันจะเป็นละครแบบว่าจริงๆมันต้องสลับไปสลับมาสลับมาสลับไปคือสลับจนแบบปวดหัว คนนี้คู่คนนี้เดี๋ยวกลับมาคนนี้เดี๋ยวกลับมาคนนี้เดี๋ยวกลับมาอีกก็คือแบบพลิกไปพลิกมาแต่ในเรื่องพี่ปอให้พลิกแค่2รอบพอจริงๆมันแบบว่า สลับกลับมาอีกครั้งหนึ่งใช่ป่ะแล้วก็ กะแบบว่า เขาเรียกว่าไม่เป็นคู่กันเลยอะแต่กลัวน้องๆเสียใจก็เลยเป็นคู่กันก็ได้ประมาณนี้แต่จริงๆแล้วว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นน่ะ โอเค เรื่องต่อไปนะจ๊ะ ก็จะเป็นละครที่ขอให้ทำภาค2มากที่สุด นั่นก็คือละครเรื่องรักลวงหลอกเรื่องนี้นะคะมีน้องๆขอกันมาเยอะมากว่าอยากให้ทำภาค2และอยากให้จบแบบ happy ending ใครยังไม่ได้ดูเรื่องนี้คือจะบอกว่าเรื่องนี้ก็สนุกนะสนุกจริงๆพี่ปอก็ชอบเหมือนกันนะจ๊ะลองจากเรื่องเราคงรักกันไม่ได้เลยแหละเรื่องนี้ก็คือแบบ สุดยอดมากเลยเดี๋ยวตามไปดูใครที่ยังไม่เคยดูเรื่องนี้คือจะบอกว่าสนุกมากเศร้าเศร้าสุดๆอะเศร้าสุดๆเลย ต่อไปละครเรื่อง เป็นละครตลกแห่งปีที่ตลกอ่ะน้องๆบอกตลกอ่ะพี่ปอก็เชื่อว่ามันตลกอ่ะเรื่องนี้ อะไรนะปิ๊งรักสาวข้างบ้านหรือเปล่า <laughs> เรื่องเนี้ยคือแบบว่า สนุกอ่ะ วิวดีด้วย เรื่องนี้นะปิ๊งรักสาวข้างบ้านมีน้องๆบอกอยากให้ทำเป็นตอนยาวแต่ว่ามันมีแค่ตอนเดียวเองนะจ๊ะ ต่อไปเป็นตอนพิเศษนะคะนั่นก็คือรวมละครเพื่อนแห่งปีเลยนะจ๊ะมีเพื่อนอะไรบ้างเดี๋ยวตามไปดูกันเลยนี่เลยเพื่อนขี้อิจฉานะจ๊ะโอ้โหเรื่องนี้ น่าจะทำมา2 ครั้งนะ <laughs> คือเพื่อนเยอะมากไงน้องๆเพื่อนเยอะมากต่อไปเพื่อนขี้อวดนี่ทุกคนก็ต้องมีใช่ไหมเพื่อนขี้อวดอะไรเงี้ยเฮ้ยขี้อวดเดี๋ยวปี63อาจจะมีเพื่อนงอกขึ้นมาอีกหลายเพื่อนเลยอะนะเดี๋ยวตามไปดูว่ามันมีเพื่อนอะไรบ้างนะจ๊ะนี่ใครมีเพื่อนแบบไหน เพื่อนอะไรเพื่อนไม่สนิทอันนี้เพื่อนไม่สนิทของเราก็ดีเหมือนกันนะเรื่องเนี้ยแล้วจะมีเพื่อนอะไรอีก กี่เพื่อนแล้วเนี่ย3เพื่อนแล้วใช่ไหมเพื่อนขี้อิจฉาเพื่อนไม่สนิท แอบชอบเพื่อนแอบชอบแฟนเพื่อนก็เพื่อนเหมือนกันและนี่อะไรเพื่อนขี้ขโมยโอ้โหเพื่อนเยอะมากเลยมีแต่เพื่อนแบบว่าเฮ้ยไม่ดีแต่ปี64น่าจะมีเพื่อนดีบ้างนะอันนี้เพื่อนสนิท เดี๋ยวปี64เรามาทำเพื่อนดีๆกันบ้างดีกว่านะจ๊ะทุกคนดูซิว่าจะมีเรื่องอะไรบ้างนะจ๊ะขอบคุณน้องๆทุกคนที่ติดตามพี่ปอนะจ๊ะตลอดหลายปีที่ผ่านมานะจ๊ะขอบคุณมากๆเลยปีนี้ก็เอามาจัดอันดับประมาณเท่านี้นะจ๊ะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ปอด้วยนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปพี่ปอจะสามารถที่จะทำละครอะไรได้อีกก็ฝากติดตามด้วยนะจ๊ะรักทุกคนปีนี้ขอให้ อะไรดี ขอให้ดีๆๆๆขึ้นไปทุกคนนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า